สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนกระดกลิ้นแบบรอเรือนะคะ แบบรอเรือ วันนี้เราจะ เราจะยกเว้นรอเรือนะคะ เราจะมาทำเสียงนกกัน นกอะไรเอ่ย ก็นกเขานะคะ มาลองกันค่ะ จุก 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 แบบนี้นะคะเด็กๆ แบบนี้นะคะทุกคน ให้ทุกคนกระดกลิ้นแบบนี้นะคะ นั่นก็คือกระดกลิ้นแบบนี้ นะคะ แล้ว ก็ก็ทำเป็นอย่างนี้นะคะ จุก แล้วมันจะได้แบบนี้ค่ะ จุก นี่นะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ